เฮ้ย ดันเห็นยายในกระจกอีกด้วยอ้อต้องเปลี่ยนใหม่
ภาวินเละหมดแล้วอะลูก ว้ายภาวินขยี้อะ เมื่อเช้าวาดอย่างสวยเลยอะฮะภาวินขยี้หน้าหมดเลยอะ นี่เกนปิก้าหายเลยอะใครดูออกมั้งไหมคะว่าเป็นตัวอะไร พี่ภาวินเขาจะเป็น แมลงเต่าทองค่ะ หืมเขาเป็นแมลงเต่าทองค่ะอ่าเดี๋ยวไปโมล่าให้ที่บ้านเละหมดแล้วเนี่ยต้องล้างต้องล้างแล้วเปลี่ยนตัวไหมวาดตัวอื่นไหม
โมล่าอีก เรีย
เปลี่ยนเอาตัวอะไรเดียว
นิเกนปิกาออกโช
เอ้า อย่างนั้นเขาเรียกเปลี่ยนเหรอ หืมไหนไหนแต่งตัวไงไหน้ใส่ใส่ใส่ฮูว่ายดูหน่อยใส่ฮูว่ายดูหน่อยโอ้โห
ต้องอย่างนี
ไงแล้วโอ้โหไหนเท่ใส่เสื้อเท่ไหนใส่เสื้อเท่โอ้โหสุดหล่อ
มาไม่ทำเป็น
ทำยังไง ทำยังไง สายหิน
เฮ้ยหล่อนะบาวินน่ะ
โอ้โห หน้าจิ้มลิ้ม
แม่กันไม่ได้
เนี่ยได้ดูในรูปหล่อนะ
อ่ะ bye bye ละเดี๋ยว ตอนใหม่ๆลืมถ่ายเนี่ยสีหายหมดเอ้าขยี้ทำไมเล่า
แม่ส่งไปให้แล้ว
โอเคเฮ้ยเด้อแบล แบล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 เอ้าพาวินถูไหมอ่ะอย่างเงี้ยอาบน้ำเลยนะ
แม่ส่งไปให้แล้ว
โอเค bye bye แบล
อ้าว
ปิดแล้วน่าเกลียดเฮ้ยน่าเกลียด